การเลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ได้จบแค่การวางสิ่งที่เกินจำเป็นลงในวันหนึ่ง แต่มันคือการกล้าไม่หันกลับไปหยิบมันขึ้นมาอีก ในวันที่เหนื่อย ท้อ หรือโดนโลกกดดันให้เปลี่ยนใจ หลายครั้งคุณไม่ได้พลาดเพราะเลือกผิด แต่พลาดเพราะลังเลจนหยิบของที่เคยวางไปแล้ว กลับมาแบกอีกครั้ง และนั่นคือจุดที่พลังของคุณหนักขึ้นโดยไม่จำเป็น ในวันที่คุณกล้าตัดสินใจวางบางสิ่งลงไป ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เดิม เส้นทางที่ไม่ใช่ หรือความคิดที่บั่นทอนหัวใจ คุณรู้สึกถึงความเบา ความโล่ง และอิสระที่เกิดขึ้นทันที แต่เวลาผ่านไปเพียงไม่นาน หัวใจที่ยังไม่มั่นคงพอ มักเริ่มตั้งคำถามว่า หรือว่าฉันรีบตัดสินใจเกินไป หรือฉันให้โอกาสอีกนิดล่ะ หรือฉันยังไม่พยายามพอ แล้วคุณก็ยื่นมือกลับไป หยิบมันขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งที่มันเคยทำให้คุณเหนื่อย ท้อ หรือหลงทางมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน การพลาดครั้งนั้นไม่ใช่เพราะคุณเลือกผิด แต่เพราะคุณลังเลที่จะรักษาการเลือกของตัวเองให้มั่นคง คุณไม่ได้แพ้ใคร แต่หัวใจของคุณแพ้ต่อเสียงเก่าในตัวเอง และนั่นแหละที่ทำให้โลกซึ่งเคยเริ่มง่ายขึ้น กลับกลายเป็นวุ่นวาย ซับซ้อน และหนักแน่นไปอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะคุณกลับไปแบกสิ่งที่เคยวาง ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องแบกอีกแล้ว วันที่ 124 อย่าแบกสิ่งเดิมกลับมา เมื่อคุณเลือกง่ายแล้ว เพราะสิ่งที่วางลงไปแล้วไม่ควรถูกหยิบกลับมาให้หนักอีกครั้ง บางสิ่งไม่ใช่เพราะคุณต้องการมันอีก แต่เป็นเพราะคุณชินกับการแบกมันไปด้วย ให้ลองสังเกตดูให้ดีนะคะ คนบางคนตัดสินใจถอยออกมาแล้ว เพราะรู้ว่าอยู่แล้วก็เจ็บ แต่พอเขากลับมาเพียงนิดเดียว คุณกลับลังเลจะเปิดใจอีกครั้ง ทั้งที่ลึกๆแล้วคุณรู้ว่าผลลัพธ์มันก็เหมือนเหมือนเดิม ความคิดบางอย่าง คุณเคยทิ้งมันไป เพราะมันทำให้คุณหมดความมั่นใจ แต่ในวันที่คุณเหนื่อย เสียงเก่านั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง แล้วคุณเผลอฟังมันซ้ำเหมือนไม่เคยวางมันไป เส้นทางบางสาย คุณรู้ว่าไม่ใช่ของคุณ แต่เพียงเพราะมันมีคนยอมรับมากกว่า คุณเลยลังเลกลับไปลองเดินมันอีก ทั้งที่รู้ว่าคุณไม่ควร ทั้งหมดนี้ไม่ได้เพราะคุณไม่รู้ แต่เพราะคุณยังไม่มั่นใจว่าตัวตนที่เบากว่า ง่ายกว่า และซื่อตรงกว่านั้นมีค่ามากพอแล้วจริงๆ คุณรู้ดีอยู่แล้วว่าควรวางอะไร คุณก็รู้ว่าอะไรทำให้คุณเบา โล่ง และหายใจได้เต็มปอด แต่ลึกในใจยังมีคำถามเล็กๆ ที่คอยตอกย้ำว่า แค่นี้จะพอหรอ มันง่ายเกินไปหรือเปล่า ถ้าไม่พยายามสุดทางจะสมควรได้รับไหม สิ่งที่คุณหยิบกลับมาแบกอีก ไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้ แต่เพราะคุณยังไม่กล้าพอที่จะเชื่อว่า การเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่บีบ ไม่ฝืน และไม่เกินกำลัง ก็มีคุณค่าเพียงพอที่จะได้รับโอกาส ความรัก และการยอมรับแล้ว ตัวอย่างเช่น คุณลาออกจากงานที่กดดัน เพราะอยากเริ่มสิ่งที่รัก สิ่งที่คุณวางลงไปแล้วมันคือความรู้สึกหมดพลังจากงานเก่า แต่สิ่งที่หยิบกลับมาแบกอีกครั้งมันคือ ความกลัวเรื่องรายได้ ความคาดหวังจากคนรอบตัว เพราะคุณยังไม่มั่นใจว่า ตัวตนใหม่ที่มีความสุข แต่ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตเหมือนเดิม มันคือคำว่าพอแล้ว คุณตัดขาดจากความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียม สิ่งที่คุณวางไปแล้ว มันคือความรู้สึกต่ำต้อยจากการตามตลอดเวลา สิ่งที่คุณหยิบกลับมาแบกอีกครั้งคือ ความกลัวการอยู่คนเดียว เพราะคุณยังไม่มั่นใจว่า หัวใจที่ไม่ต้องอดทนอีกต่อไป มันคือหัวใจที่มีคุณค่า คุณตัดสินใจพูดตรงๆในห้องประชุม สิ่งที่คุณวางไปแล้วคือความรู้สึกของความอึดอัด จากการฝืนเป็นคนที่เงียบเกินไป แต่สิ่งที่คุณหยิบกลับมาแบกอีกครั้งคือ ความรู้สึกผิดเมื่อคนอื่นเขาไม่พอใจคุณ เพราะคุณยังไม่มั่นใจว่า ความซื่อตรงของคุณนั้นจะถูกมองเห็น คุณเลิกผลักดันตัวเองจนหมดแรง สิ่งที่คุณวางไปแล้วคือความเหนื่อยสะสมเรื้อรัง แต่สิ่งที่คุณหยิบกลับมาแบกอีกครั้งมันคือ เสียงในหัวที่บอกว่าควรทำให้ได้มากกว่านี้ เพราะคุณยังไม่มั่นใจว่าการพักและทำให้มันพอดี จะยังทำให้เกิดความประสบความสำเร็จได้ คุณเลือกงานเล็กๆที่สอดคล้องกับใจของคุณ สิ่งที่คุณวางไปแล้วมันคือความรู้สึกสงบจากงานที่คุณทำด้วยความรัก สิ่งที่คุณหยิบกลับมาแบกอีกครั้งมันคือคำถามว่า แค่นี้จะพอเลี้ยงชีพไหม เพราะคุณยังไม่มั่นใจว่าความเรียบง่ายจะสามารถนำความมั่นคงมาได้จริงหรือเปล่า เพราะการไม่มั่นใจในความเรียบง่ายของตัวเอง มันคือจุดเริ่มต้นของการกลับไปแบกสิ่งเดิมโดยไม่รู้ตัว และทุกครั้งที่คุณกลับไปแบก โลกก็จะกลับไปหนักซับซ้อนแล้วก็เหนื่อยขึ้นทันทีค่ะ ดูเทคนิค 3 เทคนิค ไม่หยิบสิ่งที่วางแล้วกลับมาอีกในแบบของนักรบ เพราะนักรบที่แท้ไม่ได้พ่ายให้ศัตรูภายนอก แต่พ่ายในวันที่ตนเองลังเล และย้อนกลับไปแบกสิ่งเดิม เทคนิคที่ 1 จำให้แม่นว่าทำไมคุณถึงวางมันลง นักรบจะไม่ลืมสาเหตุของแผลเดิม ก่อนจะวางอะไรลงไป คุณเคยเจ็บ เคยหมดแรง หรือเคยเสียตัวตนไปเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่เตือนใจตัวเองอย่างชัดเจนว่าทำไมฉันถึงตัดสินใจวางสิ่งนี้ คุณก็จะกลับไปแตะมันอีก เหมือนไม่เคยเจ็บตรงนั้นมาก่อน ตัวอย่าง คุณตัดความสัมพันธ์ที่กดดันเพราะไม่เป็นตัวเอง แต่วันหนึ่งอีกฝ่ายกลับมาทำดีอีกครั้ง แล้วคุณเกิดอาการลังเล แต่ถ้าคุณจำได้ว่า การอยู่กับเขาทำให้คุณไม่กล้าพูด ไม่กล้ายิ้ม ไม่กล้าหายใจเต็มที่ คุณจะไม่กลับไปหายใจแบบครึ่งเดียวอีก เทคนิคที่ 2 อยู่กับพื้นที่ใหม่ให้เต็มใจ แม้ยังไม่สมบูรณ์ นักรบรู้ว่า แม้พื้นที่ใหม่จะยังไม่มั่นคง แต่มันคือทางที่คุณเลือกด้วยหัวใจ ถ้าคุณไม่ยืนให้เต็มเท้า มองให้ชัดว่าสิ่งใหม่ให้อะไรคุณแล้วบ้าง คุณจะย้อนกลับไปหาสิ่งคุ้นเคย เพราะแค่มันยังง่ายกว่า ตัวอย่าง คุณเพิ่งเริ่มงานใหม่ที่ตรงกับตัวตน แม้รายได้ของคุณจะน้อย แต่หัวใจของคุณกลับมีแรงอีกครั้ง อย่าเพิ่งเอาความมั่นคงเก่ามาล่อลวงตัวเอง ให้ยืนอยู่ตรงนี้ให้มั่นก่อน แล้วคุณจะเห็นว่า สิ่งใหม่มีค่ากว่าแค่เงินเดือน เทคนิคที่ 3 พูดออกมาดังๆว่า ฉันไม่กลับไปแบกสิ่งนั้นอีก นักรบที่แท้ไม่เงียบเวลาใจตัวเองเริ่มสั่น คุณต้องพูดให้ชัดเพื่อยืนยันกับตัวเองว่า ฉันเลือกแล้ว และเมื่อคุณประกาศอย่างมั่นใจ สิ่งเก่าก็จะหมดแรงดึงกลับทันที ตัวอย่าง เมื่อคุณเริ่มคิดถึงความสัมพันธ์เก่า ให้พูดกับตัวเองว่า ฉันไม่กลับไปแบกความเงียบ ความเข้าใจและความอึดอัดนั้นอีก พูดซ้ำจนใจนิ่ง แล้วคุณจะเบาอย่างแท้จริง สรุป 3 เทคนิคกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 จำให้แม่นว่าทำไมถึงวาง เตือนใจตัวเองให้ชัดว่าแผลเดิมมาจากอะไร เทคนิคที่ 2 อยู่กับพื้นที่ใหม่ให้เต็มใจ ยืนให้มั่นแม้ในสิ่งใหม่ยังไม่สมบูรณ์ เทคนิคที่ 3 พูดชัดเจนกับตัวเอง ยืนยันเสียงดังว่าฉันไม่กลับไปแบกสิ่งเดิม อย่าแบกสิ่งเดิมกลับมา เมื่อคุณเลือกง่ายแล้ว เมื่อคุณเริ่มวางของบางชิ้นลง คุณอาจรู้สึกเบาอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่ความท้าทายที่แท้จริงไม่ใช่แค่การวาง แต่คือการไม่กลับไปหยิบมันขึ้นมาอีก หลายครั้งสิ่งที่คุณเคยเลือกจะวางไว้แล้ว กลับกลายเป็นสิ่งที่คุณเผลอหยิบกลับมาเพียงเพราะความไม่แน่ใจ คุณกลัวจะเสียโอกาสเดิม กลัวจะขาด กลัวจะผิดพลาด แต่สิ่งที่คุณไม่ทันได้เห็นคือ ทุกครั้งที่คุณกลับไปแบกสิ่งเดิม คุณกำลังตัดโอกาสของสิ่งใหม่ไปโดยไม่รู้ตัว และพอคุณพยายามจะเดินต่อด้วยภาระที่ไม่จำเป็น เส้นทางที่เคยเรียบง่าย ก็จะกลับมาหนักแน่น อึดอัด และสับสนอีกครั้ง ดังนั้นหากคุณได้ตัดสินใจแล้ว หากคุณรู้แล้วว่าบางสิ่งไม่จำเป็นต่อเส้นทางใหม่ของคุณอีกต่อไป อย่าใช้พลังที่คุณเพิ่งฟื้นขึ้นมาไปแบกอดีตกลับมาอีกเลย เพราะที่ว่างเล็กๆ ที่คุณเพิ่งสร้างขึ้นมาจากการวางของนั้น อาจเป็นพื้นที่เดียวที่พลังใหม่ในชีวิตจะเดินเข้ามาได้จริงๆ หลายคนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงต้องมาพร้อมกับการเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไป แต่ในความเป็นจริง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมักเริ่มจากการเอาบางสิ่งออกไปต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นความคิดเดิมๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่ซื่อตรงกับหัวใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดที่คุณแบกเอาไว้นานเกินไป สิ่งเหล่านั้นเหมือนข้าวของที่กองเต็มห้อง จนแม้จะมีของขวัญชิ้นใหม่มาวางตรงหน้า คุณก็ไม่มีทางที่จะให้มันได้อยู่จริง ที่ว่างเล็กๆ ที่คุณกล้าวางลง อาจเป็นครั้งแรกที่หัวใจของคุณได้มีช่องว่างให้ลมหายใจใหม่เข้ามา อาจเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่แรงบันดาลใจใหม่จะได้หยั่งราก หรืออาจเป็นช่องทางเดียวที่พลังที่เหมาะกับคุณจริงๆ จะมองเห็นคุณได้ในที่สุด เพราะจักรวาลไม่เคยหยุดส่งโอกาสดีๆมาให้คุณ แต่มันต้องการพื้นที่ที่คุณว่างพอจะรับมัน และพื้นที่ว่างนั้นไม่ได้ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนโลกภายนอก แต่เริ่มจากการวางสิ่งที่คุณไม่ต้องการแล้ว เพื่อตัวตนใหม่ของคุณได้เริ่มต้นหายใจ ในวินาทีที่คุณกล้าวางสิ่งเก่า โลกเริ่มเปิดประตูใหม่ให้คุณ แต่จะเกิดขึ้นจริงก็ต่อเมื่อคุณไม่หันหลังกลับไปหาอดีตอีก ในวันต่อไป จะพาคุณเข้าสู่พื้นที่ใหม่ ที่ที่คุณไม่เคยยืน เพราะคุณไม่จำเป็นต้องวนกลับไปพิสูจน์สิ่งเดิมซ้ำอีกแล้ว คุณจะได้เห็นว่าสิ่งใหม่ไม่เคยเกิดขึ้นกับคนที่เอาแต่เดินวนอยู่ในความคุ้นเคยเดิม และถ้าคุณหยุดเดินวน บางอย่างที่คุณรออยู่เสมออาจจะกำลังรอคุณอยู่ แค่ก้าวถัดไปเท่านั้นเอง พบกันวันที่ 125 ถ้าคุณไม่ย้อนกลับไป คุณจะไปถึงที่ที่ไม่เคยไปถึงมาก่อน เพราะสิ่งใหม่ไม่เคยเกิดขึ้นกับคนที่เดินวนอยู่กับความคุ้นเคยเดิม